อืม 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 สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องหมดสุขุสุคนครับผมวันนี้พบกับบ่าวบ้านนาพากินมาแซ่บครับมื้อนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินซุบบักเขือพี่น้อง ซุบบักเขือใส่เห็ดฟางพี่น้องแล้ววันนี้บักเขือบ้านเฮาพี่น้องใส่เห็ดฟางแกมผักผักหนอกพี่น้องหรือว่าแบบบวก บักถั่ว ผักกาดห่อพี่น้องผักหอมป้อมพี่น้องลูกโดดนำ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเต็มติ๊บเก่าพี่น้องอายตวนๆ ทรายฮาตะเดวพี่น้องเอาพี่น้องมา แซ่บๆบ่าวบ้านนาพี่น้องเอานะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง <laughs> ทรายฮาตะเดวครับผม กินฮ้อนแซ่บพี่น้อง แซ่บๆแบบอีสานบ้านนาพี่น้องเมี่ยงมะเขือนี่โอ้บ่าวบ้านนามักขนาดพี่น้อง เฮ็ดฟัง อืม นัวพี่น้อง ใส่ป่นปลาทู อืม แซ่บแบบบ้านๆนะพี่น้อง ข้าวเหนียวหนึ่งมันมาฮ้อนๆ สุดทางเลยอืม เฮ็ดเฟืองพี่น้อง อืม อืม กัดดูรสพร้อมพี่น้อง อืม เนี่ยมะเขือต้องข้าวเขา ข้าวเหนียวพี่น้องตุ้ย ใส่เฟืองนัวๆหวานๆ อืม หอมสี่หรือว่าหอมป้อม กินแกมหอมพี่น้อง คำเขาตุยพี่น้อง จังแซ่บเนี่ยมะเขือ อืม แซ่บคักพี่น้อง อืม นัวๆครับผม อืม แซ่บคักพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆอืม ใส่ตะแล้ว ใส่แล้วแม่ก็ใส่เลยพี่น้องคัก <laughs> แซ่บๆเลย แล้วข้าวฮ้อนๆมันแซ่บพี่น้องอืม ใส่คำใหญ่อืม อืม แซ่บนัวคัก อืม อืม ใส่แหน่แหน่ ผักหนอกแหน่ ม่วนใจแน่พี่น้องครับ เมนูบ้านๆพี่น้อง ตอนแซ่บระดับภัตตาคารนะเพิ่น ใส่เห็ดฟางนำ อืม น้ำมันฮ้อนพี่น้องเขา อืม ตุ้ยแบบบางทีพี่น้อง แซ่บๆเลย ใส่กับข้าวร้อนๆเบิดเท่านั้นเลย แซ่บครับ ของเขาหนึ่งแม่ฮ้อนๆพี่น้องกินมีแห้งท้อง อุ่นท้อง แซ่บเลยกินข้าวขาวฮ้อนๆเนี่ย ตุ้ยคำ มุมโปมพี่น้องนะเฮ้ยมา แซมกันครับผม <laughs> อืม นัวครับพี่น้องเนื้อมะเขือ นัวพดนะ ป่นนัวเนี่ยมะเขือสีหวานนะพี่น้องมะเขือหวาน ใส่ป่นสิแซ่บนัว ใส่ฟางเอาไว้นำเนี่ยโอ้ เข้ากันน้องลองมาเด้อพี่น้อง งั้นจะป่นปลาทูใส่อัน เห็ดฟางมันพี่น้องแซ่บๆ อืม อืม ใส่แหน่พี่น้อง อื้อหือหอม อืม สุดยอดครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เอาหน้ามักพี่น้อง เนี่ยมะเขือ ใส่ป่นนัวๆ แซ่บ อืม อืม ใส่แหน่พี่น้อง อืม แซ่บๆแบบอีสานบ้านนาพี่น้องสุดยอด อืม ตอมมาพี่น้องใส่คำใหญ่เลย อื้อหือ นัวคัก อื้อหือ แซ่บหลาย ตุ้ยคำบุบโปมพี่น้อง โอ้นะตอนนี้ฟางนำ อืม จะเป็นเมนูแซ่บๆแบบบ้านๆพี่น้อง เป็นเมนูคิดฮอดบ้านของ ผู้ใดหลายๆคนพี่น้อง คิดฮอดตาพ่อตาแม่นะพี่น้องเนาะ แซ่บๆมันเนี่ยยำข้าวแซ่บป่นนัวๆ แกมผักบ้านๆ ผักหนองเนี่ยหอมปอมนำ อืม โอ้ย แซ่บครับพี่น้อง สุดยอดเลย เอา จัดเป็นเมนูแซ่บๆเมนูบ้านๆพี่น้องเนียนมะเขือใส่เห็ดฟางใส่ป่นนำแกมผักสด แซ่บๆพี่น้องมาฝากพี่ตอนน้องคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ Channel ไว้มันด้วยครับผม ขอบพระคุณในการรับชมพี่น้องขอบพระคุณในการติดตาม ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม สำหรับกำลังใจนะพี่น้องเนาะ คันบ่าวบ้านนา เฮ็ดสิ่งใดบ่ถูกบ่ควรกินบ่สุภาพก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้หลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ